ใครยังไม่เคยกินเมนูนี้ต้องลองเลยครับ ผัดเผ็ดหมูสับครับ กินง่าย เผ็ดร้อนหอมอร่อยคลุกกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปในกระทะ ตั้งรอจนร้อนครับ แล้วก็ใส่เครื่องผัดในเครื่องผัดจะมีพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดครับ หลังจากนั้นผัดต่อสักครู่นะครับ ใช้ไฟกลางๆอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องไฟแรงมากผัดจนกว่าพริกแกงกับพริกต่างๆ จะเหลืองหอมดีแบบนี้ครับ พอเหลืองหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่เนื้อหมูสับลงไปนะครับ 300 กรัมครับ คราวนี้นะครับเร่งไฟแรงขึ้นอีกนิดนะครับ ผัดให้ติดไม่ไหม้นิดๆเกรียมๆนิดๆนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่กระชายซอยลงไป ตัวนี้จะดับคาวเนื้อหมูแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมของเมนูตามด้วยน้ำล้างครกหรือน้ำซุปกระดูกก็ได้ครับ คราวนี้นะครับ ผัดต่อจนหมูสุกได้เลยครับ ใช้ไฟแรงๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ พอเราผัดมาสักครู่หนึ่งหมูสับเริ่มสุกแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ จากนั้นก็ตามด้วยผงปรุงรสหมูครับ น้ำตาลทรายตัดรสชาติเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็ซอสหอยนางรมเล็กน้อยครับ ใส่นิดเดียวพอนะครับ ให้พอมีกลิ่นหอมครับ ตบท้ายด้วยซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นหอมสักนิดหนึ่งเร่งไฟแรงจัดๆเลยครับ จากนั้นผัดต่อสักครู่นะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีมั่นใจว่าทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใส่มะเขือพวงลงไป ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นเฉลียงได้เลยครับ พริกไทยอ่อนด้วยนะครับ ถ้าใครชอบทานสามารถใส่ลงไปเพิ่มเยอะๆได้เลยครับ ผัดต่อจนผักทุกอย่างสุกครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงๆนิดนึงนะครับ มันจะเหมือนคล้ายๆผัดฉ่าคือต้องใช้ไฟแรงๆครับ ตามด้วยใบโหระพาเลยครับ ผัดจนใบโหระพาสุกสลดดีนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ย้ำเลยนะครับ ผัดให้ใบโหระพาสุกนะครับ เมนูเราจะได้มีกลิ่นหอมน่าทานแบบนี้ครับ ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดเผ็ดหมูสับง่ายๆนะครับ อัตราส่วนขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมลองนำไปทำทานกันดู ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้ สวัสดีครับ